ผมเข้าตาม partner ไม่รู้ว่าจะเข้าได้เปล่า ผมเห็นเขาเป็น partner เป็นคนไทยนะครับ เนี่ยแต่ไม่ได้เขาเป็นอีกคนหนึ่งเฮ้ยคนเข้าได้ด้วย บอกว่า แป๊บนึงผมแหนก เฮ้ยเสือสายชนะเหรอ อ้าวไหนไม่เห็นพี่เขาเลยอุ้ยตกใจหมด เออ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  ไหนวะไม่เห็นสักคนเลย พิมพ์ชื่อไปดิ ไหนวะทุกคนผมไม่เห็นเลย report partner ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่นะ โอ้ผมแหลกผมแหลก เออแต่ก่อนตอนแรกวะน่ะ อ๋อ นึกว่าอะไรนึกว่าตัวใหม่โอ้โห ไหน partner วะ เชี่ย เรื่องนี้เพชร infinity วะเนี่ย เช็ด ดูไม่ได้ชัดเจนเลย ดู ผมจนมากโอ้ what the fuck เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรโอ้โอ้อะไรนี่อะไรนี่เบิดกล่อง เออแหลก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  โอ้ผม พันเลย ไหน partner ไปที่อินฟูจิจัง ทุกคนพี่เขาหายไปไหน อย่างไรทุกคนตามไปครับ ออกไปเหรอ ผมว่าเข้ามาแล้วเหรอ โอ้ยตัวพี่เขาปลอมนี่หว่า ผมไม่เห็นเลย เพราะว่าพี่เขาเป็นแล้วเหรอ ไปนะทุกคน ผมได้อัลติเมทแล้วผมจะไป เอาแบบนั้นไปรีวิวไง ไม่อยู่ เหลือแค่กล่องระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยอะไรนี่ ตูมตามซัมบี้อะไรตรงนี้นี่โอ้ ไม่จะก่อน ผมไปดูคลิป ผมไปดูคลิปพี่เขาแป๊บนึงนะครับ ยังอยู่ไม่ใช่เหรอวะ เขาก็ยังอยู่ไม่ใช่เหรอ เขาต้องอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน หรือว่าเป็นเพราะว่าผมแหลกไปเองเปล่า กล่องอะไร เก็บแล้วเก็บอีกเนี่ยผมได้ยาบูทแล้วนี่ วันเพิ่ม วันหยุดสัปดาห์นี้โอ้ยอะไรเนี่ยงง ใช้ทำแบบเงินได้บ้าง ทุกคนดูตัวผมไม่มีสักตัวมีแต่พื้นพูดพื้นฐาน คนที่เขาก็ยังอยู่อะไรนี่นั่นอะไรนี่ระเบิดนิวเคลียร์ ผมอยากรู้ทำไม อืม ไอ้ที่มีเกมด้วยแต่ว่า อ้าว ทุกคนเซิร์ฟค้าง เอา แล้วถึงผมหลุดเลย เอา เฮ้ย หรือว่าพี่เขาเปิดอาคมเปล่าวะ เอ้ยอะไรเนี่ย บอกว่าพี่เขาเปิดอาคมอ่ะ เชี่ยพี่เขาเปิดอาคมชัวร์ ไอ้เชี่ยเปิดอาคมเชียมั่งหลุดแมปเลย เอ้ยเดี๋ยวก่อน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 หรือว่าเซิร์ฟมันดีเองวะ ไอ้เชี่ยเดดมินเลยเซิร์ฟก็ระเบิด เอ้ยเขายังเล่นอยู่ ก็ดีดีเสร็จโจรเสร็จโจรเดี๋ยวโดนเขาเสร็จก่อนอะ <laughs> อะไรวะ Y สองอะไร Y E อะไร ไม่ใช่เออ Y คือ Y สอง Y E วะ โอ้ยโอ้ยอะไร เซิร์ฟผมระเบิดไอ้โทรศัพท์ผมระเบิด
ไอ พี
Y M อะไรอะ Y M Y สอง แล้วใครมันเข้าตามผม Y M Y Y สองใช่ไหมวะ เออ Y M สอง Y เออเนี่ยเจอ เชี่ยเซิร์ฟเต็ม เออเอออะไรนี่อะไรนี่เออเอา โอ้เซิร์ฟหลุดเซิร์ฟระเบิด โอ้โอ้เซิร์ฟงงเอาเอาเอาเซิร์ฟงงทุกคน เอะ เออถูกแล้ว Y M สอง Y อ่าเข้าปุ๊บ เฮ้ยเซิร์ฟมาดับเอ้ยเซิร์ฟมาเต็มในเอ้ยเซิร์ฟมาดับเอ้ยเซิร์ฟมาเต็มโอ้ยพูดผิด เซิร์ฟมาเต็มในตอนนี้เนี่ย
ใช่ไหม เอ้ย เราหยุดก่อน เราไปเล่นกันดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวก่อน อันพี่เขาบอกว่าส่งให้ทุกคนเหรอ เฮ้ยทุกคนทุกคนอย่าบอกด้วยว่าเขาส่งมาให้แล้วอ่ะ ออกสิ โอ้ยเด้งมาหน้าเออพี่แอดมินแล้วผมตกใจพี่แอดมินทุกครั้งเลยเนี่ย พี่แอด ไม่ มันเล่นอีกแล้ว ไม่ เป็นบ้า นี่ทุกคน เสียงว่าโอ้ โอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ไม่มีมากผมแค่อยากรู้ว่าเขาเอ้ยผมแค่อยากออกคลิป อืมแค่นี้แหละไม่มีแล้วจบ